ท่านนิยมเวชกามาเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนิยมเวชกามา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครเขตสองพรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับ ร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาฉบับนี้ ความจริงก็แก้แค่สองมาตรา คือสามศูนย์หนึ่งและสามศูนย์สอง คือแก้ให้มีการทำแท้งได้ ไม่ใช่เสรีก็เหมือนเสรีแหละ แต่ว่า ยกเลิกโทษตามสามศูนย์สอง แต่จริงๆแล้ว ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ ก็ยัง ให้สิทธิ์ ของสตรีที่บอกว่าเขาไม่มีเจตนาที่จะ มีครรภ์ต่อไป ผมจึงจำเป็นต้องลุกออกมาพูดในบางส่วน เพราะพระราชบัญญัติแก้ไข ประมวลกฎหมายอาญา ฉบับนี้ ผมเคารพในศาลรัฐธรรมนูญ แต่ก็ต้องแสดงความคิดเห็นว่า ความ มีศีลธรรมของชาวพุทธอยู่จุดไหน อันนี้ผมต้องกลับเรียนท่านประธาน ไปถึงผู้ที่จะมาเป็นกรรมาธิการต่อไป ผมไปดูในลักษณะ ของกฎหมายฉบับนี้เดิมทีเดียว ก็ไม่ได้บอกว่า ทำแท้งไม่ได้นะ มาตราสามศูนย์หนึ่ง หญิงใด ทำให้ตนเองแท้งลูกหรือยอมให้ผู้อื่น ทำให้ตนแท้งลูก ขณะมีอายุครรภ์ เกินสิบสองสัปดาห์ ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินหกเดือน หรือปรับ ไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทหรือทั้งปรับแต่ทั้งจำทั้งปรับ อันนี้คือกฎหมายเดิม ก็หมายความว่า ถ้าหากคุณทำแท้งไม่เกินสิบสองสัปดาห์นี่คือสามเดือน ก็ยังก็สามารถทำได้ เพราะฉะนั้นเพราะนั้นผมวันนี้ผมต้องลุกขึ้นมา พูดในลักษณะของ ชาวพุทธว่า ในเมื่อกฎหมายฉบับนี้ ซึ่งถือกันมาเป็นประมวลกฎหมายอาญา ที่เรายึดถือกันมา นานแล้ว และถือเป็นประเพณีของชาวพุทธ แต่เมื่อจะมีการแก้ไข ผมในฐานะชาวพุทธต้องขอบอกว่า อาจจะไม่เห็นด้วยในบางอย่าง เนื่องจาก พระพุทธศาสนา ได้สอนไว้เรื่องการฆ่า มนุษย์เป็นเรื่องใหญ่มาก การต้องทำแท้งก็คือทำลายชีวิตของมนุษย์คนคนหนึ่ง นั้นต้องผมต้องขอให้ ทางคณะแพทย์ ซึ่งวันต่อไปเนี่ยก็บอกว่า กรรมาธิการต้องไปศึกษาในรายละเอียด ว่าคำว่าปฏิสนธิของมนุษย์เนี่ย คือจุดไหน สิบสองสัปดาห์หรือยี่สิบสี่สัปดาห์ สิบสองสัปดาห์คือสามเดือน ยี่สิบสี่สัปดาห์ก็หกเดือน คำว่าหกเดือนเนี่ย ผมคิดว่า เป็นมนุษย์แล้ว โดยซ้ำไปนะ เพราะว่า มีบางคนคลอดหกเดือนแล้วมีชีวิตอยู่ จนถึงวันนี้ไปดูหลายคนก็ยังมีเพราะฉะนั้น ผมในฐานะเป็นชาวพุทธ ก็ต้องยอมรับว่าคุณธรรมและศีลธรรม เป็นสิ่งจำเป็น มนุษย์ต้องมี ถ้าหากมนุษย์ขาดศีลธรรม ขาดคุณธรรม แทบจะไม่มีความเป็นมนุษย์แล้ว วันนั้นประเทศชาติอยู่ยากครับ ผมไม่ปฏิเสธนะบอกว่าทำได้หรือไม่ได้ เพียงแต่อยาก ยืนยันหรือชี้แจงในที่นี้ว่า ความเป็นมนุษย์คือการปฏิสนธิเป็นมนุษย์เนี่ย คืออยู่ในช่วงไหน พระพุทธศาสนาในพระไตรปิฎกกล่าวไว้ค่อนข้างชัดเจนนะบอกว่า มนุษย์ปฏิสนธิเป็นมนุษย์แล้วเพราะนั้นการทำลายมนุษย์ ถือว่าเป็นการ ฆ่าชีวิตหนึ่ง ผมถึงกราบเรียนนะทีนี้ว่า ผมมีประเด็น ที่ท่านต้องท่านเขียนไว้ใน พระราชบัญญัติฉบับนี้ ใช่ ในสามศูนย์หนึ่ง ท่านก็ทำเหมือนเดิมมาละ คือไม่เกิน สิบสองสัปดาห์ ที่ผมต้องมาพูดวันนี้ ประเด็นหนึ่งต้องฝากกรรมาธิการ ซึ่งจะมีขึ้นต้องไป ปรับปรุงแก้ไข ว่าเพราะเดิมทีเดียวก็สามารถทำแท้งได้ แล้วหากจะเปิด ฟรีไปมากกว่านั้น ผมว่าศีลธรรมของมนุษย์มันหมดไป ผมอยากให้ดูในรายละเอียดของความเป็นมนุษย์ด้วย ไม่ใช่ดูในคุณธรรมของข้อกฎหมายอย่างเดียว ชาวพุทธนับถือศีลห้า ปาณาติบาตคือข้อหนึ่งเนี่ย ฆ่าชีวิตชีวิตหนึ่ง ก็เหมือนฆ่าคนฆ่าสัตว์เป็นบาปครับ อันนี้คือประเด็นซึ่งชาวพุทธรับไม่ได้ ในมาตราสามศูนย์ห้าของท่านเนี่ย ได้เขียนไว้ว่าการกระทำความผิดตามมาตราสามศูนย์หนึ่ง หรือมาตราสามศูนย์สอง เป็นการกระทำของผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรม ตามหลักเกณฑ์ของแพทยสภาในกรณีดังต่อไปนี้ ผู้กระทำไม่มีความผิด หมายความว่าปกติก็ทำนะ ไอ้ทำแท้งนี่ไม่ใช่ไม่ทำนะ ผมอยู่ในบ้านนอกบ้านนาอยู่ที่ไหนก็เหมือนกัน แพทย์ก็รับทำให้อยู่ แต่ท่านมาแก้แบบนี้แล้วต้องต้องให้รอบคอบนะ ชีวิตชีวิตหนึ่งนะครับ บางคนน่ะ ขนาดลูกตกเลือด ถึงกระดาษร้องให้ ไปทำบุญ ที่วัดโกเป็นบาป แล้วจะให้ ปล่อยให้มีการทำแท้ง ไม่เสรีก็ทำแท้งอ่ะสิบสองสัปดาห์สามเดือน ผมไม่พูดถึงข้ออื่นนะมันเหมือนกัน ข้อที่สี่นี่ วงเล็บสี่ของมาตราสามศูนย์ห้า สามศูนย์สองแท่นแก้นบอกว่า หญิงซึ่งมีอายุครรภ์ไม่เกินสิบสองสัปดาห์ยืนยันที่จะยุติการตั้งครรภ์ ข้อนี้ต้องไปดูให้รอบคอบ คำว่ายืนยันมาถ้าเจ้าตัวต้องการ ทำแท้งทำได้หมดเลยนะครับ ฝากคณะกรรมาธิการเนื่องจากเวลาหมดให้ไปดูให้ละเอียด อย่าผมไม่อยากเห็นชีวิตซึ่งปฏิสนธิเป็นมนุษย์แล้วนี่ ต้องตายไปโดยไม่มีความผิดอะไรเลย เดี๋ยวมันจะเกลื่อน สังคมนี้ค่ะไปไม่ได้ครับท่านประธานครับ
ขอบคุณครับต่อไปเชิญ